โอ้ยนางเอกกูมาแล้วชูนางเอกมาแล้วสบายดีพี่น้องสบายดีบัตถุคู่ทุกคนเบิ่งสภาพเมตตาเนี่ยสิบอสสบายดีพี่น้องเมนารถมาคนในคีโรถงามคนในคีโรดงามวันมาพี่น้องเจมิวหักกรมาหอดอี่างเลยเจมิวหักกรมาหอดยางได้แล้วพี่น้องยางได้แล้ว ยางได้ไปเป็นนะพี่น้องเอ้อลูกกับวันนี้ตื่นคุเพิ่์นได้ขี่รถอาจารย์มาส่งพี่น้องพี่น้องมาส่งชูยังออกหนึเลยให้มิวส่งยังนั่งไหมเป็นอะไรอันนี้กะดีเศร้าเศร้าจ่เมาเมาหลดเมาหลดแห้งเอาเอา มาดนแหจังหน่อยก่อน้องเหนื่อยน้อสูนย้๊ออกข้าเจ้าดิมันอยากออกแล้วเทดปวกนั่นเป็นไงไรเตมิวตวามไคืชสวันนีเปื่อยหนาใสใสหน้อย เพื่อนนั้นเพิ่นดีใจเพิ่นได้มหิดนาูกเพิ่นโอ้หทางนี้คนเขื่องดีใจห็นแน่นอนเงยแล้วมปโมเมื่อได้ก็ชิงอุ้ยอันน่ะไค่อนสลบเองนะ นเสียงคนของกินวัชบดีมากิชานไหมมาเรียบ้อยใหญ่ในนอนบุตเมตตาบตเมตตาน่เมาโหลดพี่น้องเยเาโดพี่น้องเาบล้ามาลยกนเมูลเมากมมเ่มบกเมามา

ทามเอฟซีทามานั่งมิ้วก็ยังบ่ามาอยู่สันแค่อยักมานะใช่ใจความควา,า,ามใจอยากมาก็ใช่เป็น,นอื่นอันบนคณะตาเบลตาอันนี้น่าจะโกนบุญเลยเหรออาการงั้นมันบอดี้ข้าขาจักกับบอยมาหมอกับบอยมาข้าจักกับว่าถามหาหันแล้วขาจักก็เป็นห่วง เอาคือเป็นด่านั่นคือคือเป็นหลุกหลวกเก่าบอกฮะหันมาดูหันมาดูด่านนั้นมันเก่าเนาะมันเก่ามันเลอะมึงเห็นไหมเลอะอันนี้มาให้กำลังใจมาหลัดนางมิ้วที่วันได้ชนะ อันนี้บ้านนวะนี่นะบ้านนวะบ้านผู้ไทยผู้ไทยอันนี้นะผู้ไทยนวะไม่ได้ตะหมวดบ่ก็อยู่พุ่นกูโทรไปโทรไปยังได้โว้ยเอาพี่เนาะชื่อเมื่อยชื่อแต่แตกต่างกันก่อนกับมื่นนันร้อยเอียงว่าชูเฮามามื่อเดชวัน ฮัลโหลบริโูจ้จกว่าพคนเจ็บอะไยอะวเจ็บตอนจะเจ้ามาอันวัมาได้บ้านอันไหนเจ็บน้องบโทโทร้องบโทโมาบอกเอาไว้ได้ทัเขาจะคอยอยู่นะตอนนั้นยางตลงนันะันนี้ย่ละงับเบิดอันดี เ้าไคก็เคยเมม่ยี่ขวนค้างเขาเยเมี่ยเ่ยเอามันีาอเมี่ยมลี่อยเได้เลยเขจะแหลเขาแหลเขาจนค้างคุเฟ่์พมันกินนะเจนจนั่นเอาคาลน่ได้พ่ออยากเอาพ่ออยากเอาคาเอายังนุ่มๆในห้องไหวนุ่นไหว นอนะน่อด้จะนอนะรนั่นะแขงเอฟซีเดี๋ยวก็เป็นห่วงนางมิ้วนางมิ้วนางมิ้วสื่ออันเขาเจ้าก็ใหายสื่อมากสื่อสื่ออย่างก็พอสื่อทอตาแม่สื่อนางมิ้วนั่นลูกก็สื่อต้นลิ้วไอ้สันบาจักรีซ่าบาจักรซ่าละก็เจาซสื่อให้หูยสื่อร้ายขนาด เอามาเอาไปามาบัดพอทองฮะผัดจันท่า,า,ทา,า,ทาโอ้ยบ่ัแม่ไปจากไดจันาวีเอเอกระขาดาาวัดูอันลาสาวหัาระมือชื่อจันอือกระเม็นเนลยคือจันลาวีขึ้นแวกระมืะ่าเงียตีนเลยนะมันขึ้นอีกข้างเนี่ยมันขึ้นบนัน

ดิแ่งเงล้เลือลงแข็งห้องห้องมันมีหม่องอยู่หมองหมองนอนในห้องหลังหอนย่างแล้วนังลบแล้วก็ลับค่าเที่ยงเง่้ละกลุ่มลูกหล้วก็ลับบ้านเดื่อน่ะอันไม่ได้ลาบค้าแต่จะลาบเนื้อไปเลยไปจิ้มโต๊ะกับข้านี่นี่เป็นปนังสั่งกัฮข้ไปนังตังันมอมาตัวทน

ร้อยเห็ดเหมือนคนัแล้วเขาหนุ่มอะไงยังยังเว้งเยอะดิเนบออาเลยมากินมันตื่นม้นมันบอตื่นอะไรยต่อไปอมันขึ้นมาจะนอนเอาำนวดตามมัยนีนอนสองโมงกว่าสามโมงแบมันจะเนียว เนี่ยมาสามโมงหัซรีเบดนนอนจีเก้ใ่แต่เพื่อนเพื่อนบริสิารับทเลยนะที่สองเขาจะเอามาบริจาคเพื่นเพื่สากมันเลีอยก็เอให้กเจ้าใส่บอมีฟจััืนเลือแล้วก็แจกอดต่อเขาจะบริจาคให้ัือแต่ขาอยู่คขากินแล้เนาะแพลง ซือแต่แนวกินอเขาไมหมอยู่หนึ่งเขาไมีแต่ซื้อเขาวนี้ก็ซื้อมีแตซื้อยางตยซื้อขาวนเออก็ะแม่นเลยไปบานเขาเฮาบดิึอันค่ายทิเขาไว้นำซื้อถแต่นซื้อยังินหือมุจักร กินกเลยเพียงแนวนึงพักนึงยังไปถองกินจะต้องจืดนะจะตจืดาไได้ิกินังไปเมาหลดคือสีหายดีขักเลพี่น้องเอ้อมเพลินกันหนิมหัวยนิมหัวเลยนิมหัวเพาราเมตาในยางมาไว้เลยดูหนคาาเมตาเมาหลดเมาหลดเข้าพี่น้องเอ้ได้นอนเลยฟังจนอนเซีก็เป็นห่วงแข่กกำลังใจนางมิว เอฟซีใ <FC. S 2> ห้กำลังใจนางมิวหหให้แน่หอเทือนอยากมาสิเปน็นอื่นเดี๋ยวขัดคอมมากขัดคอมหลักม,ม,มากก็คือ,อ,อก่าด้วยพูังซ้ำเยจับชงสโลมมาห่อสแลนสบายดีสบายใช่หหไหมนัสข,ข,ขี่หมอบ่อยมากยังมอทนายเศร้าขาดผลไรเบ่อยมากจอกสมึงไม่เหน,น็บ มองมงามๆอาสั้นเฉพาะบอตาจะบอยากมาพียยนมมนมมม่น้องเอ้ยเห็นแต่มองงามๆบิ่งแต่หูบลูกชาวอยู่นี่เบิ่งได้เบิ่งแต่หูบลูกเขวิด <c oughs> ีโอเวอร์หันเวรหันกับบ่งลูกเ <c oughs> ขาได้แข็งๆเตี้ยงแข็งๆไปหยอกลูกเขาทั้งหยอกลูกทัง้งเบิง่งแม่ ไข่แน่ล้วพี่น้องเอ้ยมาหอดเฮือนหอดซั้นเลยก็ชีช่าวาดักแหละกระป๋าช่าวขาดกระไข่เติบไข่แน่เลยไข่ลายเติบปุ่นยังอยากนอนอยู่บ้านตะยังอยากนอนอยู่ นอดคักเลยนางนิ้วกินข้าวอีพุ่นกินแต่ต้มจืดน่าสิเป็นต้มจืด้ซกินหยังก็บ่ได้กินแต่ต้มจืดสิว่าได้ซั่นน่ะบ่ได้เจ็บบ่บ่ได้เครื่องบ่อืมกา เืองอยู่เขาก็ไปเรียกนักหะเลยเดือนสอเดือนือแล้วเื่ออยรถมากเอากหเอ้าูยังรถเต้นรถเต้นคุมเฮาจังอย่กับบุบุกนังท่าคนนี้เออนังท่าโหลดมาเสวรนได้นี้านรถอันรถใช้ทางรหลด่นนะ โมมาอบ่ได้นั่งในบ่โอยเมียคือบ่ให้นั่งเมียอันผู้ธุจานน่ะคือนั่งเองตะกบาบเนาะแทนที่กให้คนเจ็บแล้วมานั่งในเนาะอันนี้พัดห่วงถือว่าแหละดเข้าแม่นโลดเฮาเฮาเลือกนั่งบ่ได้ขนาดมานี่เฮาก็ยังมีแฮงล้นะโลดมันบ่มีหม่องบ่มีลดมาพี่น้องเอ้ย ว wow, wow, no ่าโหลดเต้นมาได้ค่ะคืองงแบบนี้เด็ดน่านี่ไงงงว่าเศร้าอะไรพี่น้องเลยเศร้าเจ็บเศร้าปวดเลยมีแต่โทรมีแต่โทรเอาโทรทามข่าวทามข่าวได้พราะว่ามืเหนีะได้มากเลยดีใจที่ว่าโอ้ยดีใจเห็นมาเห็นมากแล้วก็คั้วฮาลูกได้ไดินีไง นางมิวมาผลกั้งคู่ห้าลูกลุะเนาะขอบวกขอบใจเอฟซีถูกฐานขอบอกขอบใจเอฟซีถูกฐานเด้อสิส่งกำลังใจมาหายนางมิวนางมิวปลอดภัยแล้วอยู่ดีดีึ้นร้ายแล้วพี่นอ้องขอบใจเอือยเด้อสิอยากส่งกันเขื่องมาหายันร้านน่อยขอบใจหลาย,ลายๆผกนกำลังจัดเจาะจัดเกี่ยมของ สส่งมืออื่นบ่มืออื่นหรือ,อ,อ,อมือฮืออย่นงเนี้ยขอบใจไอพรเด้อเขื่อนไม่หายร้อนหน่อยเลยหน่อยเอ่หมือ <laughs> นกับพรร่มี้นางเงี้ยเหมือนกันิเพรว่กกากำบังแหลนตลาดโควิดโควิดระบาดอือบาดใหาก็ส่งมากประมาณสี่หาหมื่อท่านต่ำสุดนะเพื่อสีหอดเท้าหาันเพราะว่าส่งมาจากไอสระกคำ อ่ะพี่น้องเอ้ยไปแหละพี่น้องเดีย๋ยวมื่อแรกจะมาบนหานังมีวต่อเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งวัะตุกุทุกคนสบายดี